เฮ้ที่ต้องยืน แต่กล้อง YouTube โคตร ดำคือเหลืออยู่ เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ลูกค้า ใส่ถาดได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องเสิร์ฟให้ครับพี่คิดรวมกันเลยไหมครับ
คะ
จ้ะ คิดรวมกันเลย
ได้
เดี๋ยวหนูจ่ายเองเดี๋ยวหนูจ่าย ไม่เป็นไรค่ะ
น้ำหญิง
เดี๋ยวหนูจ่ายอันนี้หมดเลยค่ะ
สี่จาน
พี่รับน้ำด้วยไหมคะ
น้ำกี่ขวดดีพี่
น้ำเอากี่ขวด น้ำสองขวดเนาะ
น้ำเปล่า ของหญิงอะแม่จ่ายงอน
เอา ไม่
หญิงจ่ายแล้ว
ห้องแอร์ได้นะครับพี่จะได้ไม่ร้อน
นะคะพี่
อันนี้ด้วยล่ะ
325 บาท
อันนี้คิดยัง
คิดแล้วค่ะพี่
ครับ เดี๋ยวผมยกไปให้ที่โต๊ะนะแม่ ห้องแอร์ได้นะแม่จะได้ไม่ร้อน ได้เลยครับ ช้อนหยิบมาแล้วครับพี่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผักกับน้ำพริกตักได้เลยนะครับพี่
จ้า โหสองคนมันกินอะไรกันบ้าง
ขอบคุณครับ เห็นข้างในด้วยนี่ เห็นข้างในด้วยเหรอ
ก็ยากเลยนะ
รู้ แล้วยังไม่พูดครับบอกไหม
ไม่เอา
สวัสดีครับเชิญครับ <laughs> มีงานไหมเห็นงานแบบดุๆนะเข้าจังแบบ มีงานดอกน้อย ตามเลขเลยนะครับพี่ ตามเลขเลยครับพี่ ครับ
อะไรเกิน ไม่เดี๋ยว
ผมมี <laughs> ชำระเงินด้านหน้าเลยครับพี่
ที่ไหนนะ
อะไรพี่ตังทอนเหรอครับ
อ๋อ
ตักผักได้เลยนะครับพี่ เพื่อนก็ยิงแชร์เฮ้เฮ้เฮ้เลยเยอะ ฮะ
เนียนเถอะนะ
บอกว่ามันได้เป็นหยังเอาไว้ซื่อๆปิดแล้ว ปิดแต่เดิน กี่จานครับพี่ทั้งหมด
จานนี้ด้วยไหมคะ
เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้นะครับพี่ พี่รับเครื่องดื่มอะไรดีครับ เปล่า กี่ขวดดีครับพี่
เท่าไหร่คะ
น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะคะพี่140 บาท
ไปประมาณ
ดูสแกนดีกว่า
สแกนด้านนี้เลยครับพี่ โต๊ะไหนดีจ้าพี่ข้างในไหมครับ ข้างในไหมครับพี่หรือว่าข้างนอก โต๊ะไหนดีครับพี่ ครับ อืม
80 บาท
หรือเปล่าวะวางโต๊ะไหนดีครับพี่ ริมๆนะ ใช่ครับพี่ อันนี้ไปหลอกลูกเขาด้วย
พี่สั่ง มีอะไรบ้าง
อย่าหันมาเด้อ
ปิดแล้วปิดแต่เดินแล้วอัน
เอา
<laughs>